รวมไปถึงสาวอูเพชรแห่งนี้ครับ ดูครับจะแทงบอลหนีครับเจอ
เอาครับคู่แรก ในวันอาทิตย์
สุพจน์สัตยาพลน้องข้าวก็มีครับดูจังหวะสุพจน์ใส่ครับยิงยิงผ่านแล้วก็เข้ามือครับ ก็ประมาทกับสุพจน์นะครับ ทักษะดีคนหนึ่งครับจากนาแก
สนามมีน้ำ
ลูกมังสาหารครับหัวหน้าสุพจน์
ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ
ลูกหลานประธานเกมครับ ขยับขึ้นมาใส่แม่ ให้บอลเผื่อไกลเหลือเกินครับ ไกลมากครับ
ในวันอาทิตย์ที่เจ็ด
พี่ทัศน์พี่ไม่เป็นไรอย่าเลี้ยงเยอะสนามเลี้ยงยากคลายคลาย
กันยา
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
บางครั้งการเล่นดื้อมันก็มีประโยชน์
center เดินแล้ว back ดู center ด้วย
บางครั้งมันก็ไม่มีประโยชน์ครับอยู่ที่บริบทครับ
สตาฟโค้ช
อยู่ที่จังหวะและโอกาสครับ
ครับ สกอร์เท่าใด
ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ ดูรองเท้า
ยังศูนย์ศูนย์
ได้บอลไปกราบซ้ายครับล่าง
อ้าวไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน รองเท้า
กรรมการบอกว่าตั้งเล่นใหม่ครับ
เอาหนาน้ำ ถือน้ำกับไปหลดรองเท้า
พี่ทัศน์พี่ทัศน์เวลายืนยืนเหลี่ยมในพี่ให้เขาพาออกด้านนอกนั่นแหละครับ
หรือตัวสำรอง ของปีกุลโอ้ยไก่เพื่อนคูณ
ดูครับหน้าประตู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 
สวัสดีป่าสวัสดีครับ ตัวสำรองครับมีแต่ตัวฟิตๆเด็ด
นี่ก็ไม่แม่นครับจังหวะเร่งครับ
เฮ้ยดูแต่บอล ไปเลยนะ
<laughs> ฟิตคัก
เสือฟิตหรือเปล่า ไปไป
เอาละครับ
เออ
เคลื่อนที่เคลื่อนที่นั่น
เป็นคิวของ
กางเกงฟิตป่ะ
ปีคุณปีคุณคอร์สกึ่งยิงกึ่งผ่านโค้ง
ครับมาดูสนาม
แล้วก็ไม่พลาดครับผู้รักษาประตูยืนดีมากครับ
ยังศูนย์ศูนย์นะครับ
อย่ายืนห่างครับ
ขยับเข้ามาถ่ายครับเห็นแล้วก็จ่ายแล้วครับไปแล้วครับพ่อเลี้ยง
นี่วันอาทิตย์ที่เจ็ด ที่สนามทุ่งบุรพาอุบล
พ่อเลี้ยง เอาแล้วครับยาวลึกขึ้นมา ก็ยังไม่รอดครับเอากันใหม่ครับ
ระหว่างทีมปีกุล
เจอกับดัก ถ่ายบอลง่ายครับวิโรจน์บัววัฒนะ ดูจังหวะจะขยับ
พบกับ
หนีแดนกลางครับ ไปไหนไปไหนแล้วก็แทงบอลทางตรงครับ
กับพันธมิตรครับ
จังหวะนี้มีโอกาสเงยหน้าครับแล้วก็ใส่น้ำหนักน้ำเบยน้ำหนักใส่ครับแม่ ยังอยู่ครับอีคุณ สร้างใหม่ครับพันธมิตรครับ วางยาวบ้างครับเป้าหมายปลายทาง เจ้าเทพนั่นครับ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับนี่ครับผู้จัดการ
ไม่ไหว
รายการพรีเมียม ครับนี่ครับ ผู้จัดการครับเฮียบู สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ เอาใหม่ครับ
ครับ
ดูกันใหม่ครับยังไม่พลาดครับ
นี่ตัว
เก๋ากันอยู่ครับศูนย์ศูนย์ครับ
ตัว ตัวสำรอง
เมื่อวานนี้ทุกคู่มีสกอร์
ตัวสำรอง โอ้ย ใช่ครับ
ดูจังหวะวางเท้าซ้าย
เตะให้หมอน้ำครับ
เป็นเหนียวครับเอาแล้วครับจะพลิกหนีกับปลาเปา
แม่นครับ เล่นให้หมอน้ำ
ดูจังหวะไป
คือว่านที่เตะแล้วว่าน
เข้า ผมเอาต้องของบอลย้อน ดูกันใหม่แล้วก็ใส่ครับมีเกียร์ถอยอีกต่างหากขึ้นจังหวะนี้ก็ยังไปไม่รอดครับ
มื้อวานนี่น้ำบ่หลายเด้
เดิน สุพจน์
มื้อนี้หลาย
เก็บบอลก่อนพอ
พันธมิตร
กว่าว่านในว่าน
เก็บบอลก่อนหามุมก่อน
ดูสุพจน์ครับสุพจน์ วางบอลเผื่อ ไหวครับเจ้าเทียบไหวอยู่แล้วครับ แต่ว่าเพื่อนจะมาช่วยไม่ช่วยเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่จังหวะนี้เอาตัวรอดอยู่ครับ เจอตามก็อย่างนี้แหละครับ
โอ้มื้อนี้น้ำหลายกว่าเมื่อวาน
อันตรายครับผู้รักษาประตูครับ เจอ พันธมิตรขึ้น แล้วจังหวะนี้ครับ
ลงมาพี่ตัวสำรองลง
เบี่ยงแล้วครับ ปล่อยเซนเตอร์ไว้ตัวเดียวครับแถวหลัง ถ้าจะเอาจะเอาครับจะได้ไม่ได้ โอ้คำผักแรกครับก็ลุ้นได้ไม่ลุ้นครับ
เออสูสี
วางยังไม่มา วางเรียบร้อยยังเปิดมาแล้วครับเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ใส่โค้งเอาละแม่ สองดูนอนเนียนอนเนียนอนเนีย แล้วก็วางบอลหนีครับ จับอีกครั้งหนึ่งเข้ามือ เข้ามือ
นี่คือบรรยากาศสีสันของกีฬาครับ
ที่ที่สุดท้ายก็มีประโยชน์ในที่ของผู้รักษาประตู
อาวุโสห้าสิบปี
ยาวขึ้นมาก็เสี่ยงไปที่
อีกรายการหนึ่งครับ
สุพจน์ดีสุเพนครับ เดินเกมสวนล่าง เริ่มกันใหม่ครับ
มี
บอล
สิบ ไอ้มีแปดทีม นะครับที่เข้าร่วมการแข่งขัน
ไปครับโน่น
รายการพรีเมียมคัพ
ก็เข้าสู่กลางเกมแรกครับของคู่แรกครับ
ครั้งที่หนึ่ง
ขาวชมพูครับ พันธมิตรครับ สีเหลืองเอดีคุณ ขึ้นมาแหมดูบอลขึ้นมาเจอบอลบอลใส่ครับลูกดีครับ การบริการของอีกขวาครับ ขยับขึ้นมายังเอาแล้วครับโดนจับครับลูกนี้ ยาว ครับ ไปเลยครับ
นี่คือสีสันบรรยากาศ
เอาสวนขึ้นมา
กีฬาฟุตบอล
ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ครับ
ครับ
แต่เห็นใจนะครับเพราะว่า ตรงบอลเขาก็หลายท่านที่ตรงบอล
พอหอมปากหอมคอรุ่นห้าสิบปีครับ
โป่งนะครับเพราะว่าสนามมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แหละครับ